คนเรียก6นิ้วคู่มาเนาะ ใครรอโปร ได้ที่หนึ่งแล้วครับได้ที่หนึ่งครับ ช่วงแรกๆนะมันเป็นอย่างนี้ฮะกฎของการแข่งขันเนี่ย สมัยแรกๆนะครับตอนที่พี่เอกยังไม่ ยังไม่ค่อยมีชื่อเท่าไหร่ พอบิวอินซาวลงเอาลงบิวอินซาวทำออนไลน์นี่ชนะบิวอินซาวแล้วกูดังเว้ยไปลงเคยไปลงเจอ14คันแข่งนะครับเคยไปลง7คันหลังๆนะฮะหลังๆไม่มีคนแข่งด้วยนะฮะหลังๆไม่มีคนแข่งด้วยเดี๋ยวปลายปีนี้ จะมียิงทำสถิติประเทศไทยนะฮะยิงไฮโวลต์นะฮะ ผมต้องขอบอกว่าอย่างนี้200 วัตต์200 วัตต์ครับแต่คุณฟังผมนะผมการันตีผมรับผิดชอบที่50 เมตร เบสกลางแหลมที่50 เมตรเบสเดินไป50 เมตรไม่ได้ยินเบสตัวนี้ ไม่ได้ยินกลางตัวนี้ไม่ได้ยินแหลมตัวนี้คืนเงินให้ ไม่ได้ไม่มีไม่ต้องมาอุ้ยมันจะไหวเหรอ50 เมตรพอไหมถ้าไม่พอซื้อรุ่นอื่นนะครับผมรับผิดชอบที่50 เมตรแล้วกันเนาะเพราะการขายออนไลน์มันโกหกไม่ได้3 วันของถึงนะ3 วันของถึงแล้วนะฮะแต่ใช้แบตตัวนี้นะแบตมันแรงนะฮะเป็นแบต15 แอมป์เนาะเป็นแบต15 แอมป์นะฮะหรือว่า15,000 มิลลิแอมป์เนาะนะครับ